สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการพิเศษในการรายงานผลสำเร็จการเข้าร่วมประชุม ผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อิรวดี เจ้าพระยาแม่โขงครั้งที่ หก หรือ ACMECS ซึ่งพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ที่กรุงเนปิดอร์ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายน ดังรายละเอียดที่ท่านจะได้รับชมดังนี้ครับ
พลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและภริยา พร้อมคณะได้เดินทางเข้าร่วมการประชุมผู้นำยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อิรวดี เจ้าพระยาแม่โขง หรือ ACMECS ครั้งที่ หก ณ กรุงเนปิดอร์ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา นายกรัฐมนตรีและภริยาได้เข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำ ซึ่งประธานาธิบดีเมียนมาและภริยาเป็นเจ้าภาพเลี้ยง เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้นำประเทศที่เข้าร่วมการประชุม ACMECS ทั้ง ห้า ประเทศ ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกรัฐมนตรีและภริยาได้เข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้นำ ACMECS และกล่าวถ้อยแถลงในประเด็นที่เกี่ยวกับการทบทวนความร่วมมือในกรอบ ACMECS และทิศทางความร่วมมือในอนาคตด้วย
ความร่วมมือต่างๆทุกสาขาล้วนมีเป้าหมายเพื่อจะกระจายความเจริญไปสู่พื้นที่ต่างๆให้ทั่วถึง ทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ยกระดับมาตรฐานการครองชีพ เพื่อเจริญเติบโตไปพร้อมๆกันอย่างยั่งยืน อย่างไรก็ตามเรายังคงต้องก้าวเดินกันต่อไป โดยตระหนักว่าที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นสู่จุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เราควรใช้ ACMECS เป็นกลไกหนึ่งในการส่งเสริมและผลักดันให้ทุกประเทศ สมาชิกบรรลุเป้าหมาย การพัฒนาแห่งศตวรรษ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และวาระการพัฒนาภายหลังปีคศสองพันสิบห้า ของสหประชาชาติ ผมขอย้ำในเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยที่จะส่งเสริมสนับสนุนและขับเคลื่อนกรอบความร่วมมือ ACMECS และอาเซียนเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนของประเทศและประชาชนของเราต่อไป
จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมผู้นำ ACMECS ครั้งที่ หก โดยมีผู้นำ ACMECS ได้แก่ นายเต็งเส่ง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรกัมพูชา นายทองสิงห์ธรรมวงศ์ นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายเหวียนเติ้นสุง นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและนายเลเลืองมิน เลขาธิการอาเซียนเข้าร่วมด้วย ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถ้อยแถลงซึ่งได้เน้นย้ำว่าทุกประเทศจะต้องดำเนินบทบาทผู้นำแห่งความร่วมมือเพื่อเป็นโครงสร้างรากฐานที่ต่อยอดไปสู่อาเซียนรวมถึงการสร้างหลักประกันเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นของประชาชนทุกคนในประเทศสมาชิก การส่งเสริมความเชื่อมโยงการลดอุปสรรคทางการค้าการลงทุนการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายใต้โครงการ ห้า ประเทศ หนึ่ง จุดหมายปลายทาง การตระหนักถึงภัยคุกคามความมั่นคงรูปแบบใหม่ๆ การส่งเสริมเขตเศรษฐกิจพิเศษตามแนวชายแดน การสถาปนาเมืองคู่แฝดระหว่างเมืองใกล้เคียงเพื่อช่วยขยายและกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจพิเศษ และที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างความตระหนักรู้ให้เท่าทันกับความเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมการประชุมระหว่างผู้นำ ACMECS และภาคเอกชนพร้อมกล่าวถ้อยแถลงต่อผู้แทนภาคเอกชน โดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่า ภาคเอกชนคือหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของทุกประเทศ การประชุมครั้งนี้เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของภาครัฐที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจและตอบโจทย์ความต้องการของภาคเอกชน และทำให้การดำเนินธุรกิจของประเทศ ACMECS มีความคล่องตัวทันสมัยและส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างภาครัฐและเอกชนได้มากขึ้น นอกจากนี้ความร่วมมือที่สำคัญคือการท่องเที่ยว เนื่องจากประเทศสมาชิกทั้งหลายล้วนเป็นดินแดนที่มีวัฒนธรรมและความสวยงามอันเป็นเอกลักษณ์ และทุกประเทศมีศักยภาพที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆต่อไปเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนและธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ตั้งอยู่บนเส้นทางดังกล่าว
ประเทศ ACMECS มีดินแดนที่เต็มด้วยวัฒนธรรมธรรมชาติภูมิทัศน์ที่งดงามเราควรมุ่งเน้นการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศ เช่นเส้นทางพุกามเชียงใหม่หลวงพระบางเวียงจันทร์เสียมราชดานังเว้ และผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวแบบบูรณาการทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศทั้งนี้ไม่ใช่เพื่อประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นการเฉพาะแต่เพื่อประโยชน์ร่วมกันของทุกประเทศในกรอบความร่วมมือแห่งนี้ ผมมั่นใจว่าภาครัฐและภาคเอกชนของเรานั้นมีศักยภาพที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวรูปแบบเส้นทางการท่องเที่ยวสายใหม่ๆที่จะสร้างรายได้กับชุมชนและธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของเราได้อย่างทั่วถึง ความร่วมมือในสถานการณ์นี้จึงเป็นความภาคภูมิใจร่วมของเราที่จะนำเสนอประเทศ ACMECS ให้ประจักษ์ต่อประชาคมโลก
ในช่วงท้ายนายกรัฐมนตรีกล่าวแสดงความคิดเห็นในเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมการสร้างสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพและตอบรับกับความต้องการของประเทศสมาชิกและภูมิภาคอันจะนำมาซึ่งประโยชน์ที่ยั่งยืนแก่ภาคเอกชนและประชาชนในประเทศสมาชิก ACMECS อย่างกว้างขวางและทั่วถึงต่อไป
เรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมันมีความสำคัญ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ขับเคลื่อนให้ ประชาชนของแต่ละประเทศในพื้นที่ <coughs> ที่อยู่ตามประเทศที่มีศักยภาพนะเขามีความอยู่ที่ดีขึ้น นะมันก็จะเสริมโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจ เอส เอ็ม บี หรือแม้กระทั่งการใช้วัสดุในประเทศมาทำให้ก่อให้เกิดรายได้มากกว่าการที่จะส่งต่อไปขายแต่เพียงอย่างเดียวเหมือนที่เรากำลังทำที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้ขีดความสามารถไม่เท่ากันไง เพราะฉะนั้นบางประเทศอาจจะเขาได้สิทธิ์ จี เอส พี อยู่ก็อาจจะต้องส่งเสริมในเรื่องการผลิต ใช่ไหมแล้วก็เอาวัตถุดิบนั้นมา มาส่งให้ประเทศที่มีความพร้อมกว่า ไปแปรรูปไปเพิ่มมูลค่าอะไรแล้วแต่อะไรที่เพิ่มได้ในประเทศเขาก็เพิ่มไปอันไหนที่ต้องส่งต่อก็รับก็ส่งต่อกันไปอันนี้จะต้องคุยหารือกันละเอียดให้ชัดเจนนะ ไม่งั้นมันก็จะทำอย่างที่เราเคยมีปัญหามาแล้วก็คือไม่ได้พูดเรื่อง demand supply ไง แล้วก็เสร็จแล้วมันก็แข่งขันกันเองใช่ไหม ต่อไปสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นนึงก็คือ การที่เราจะก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี เนี่ย เพราะฉะนั้นจุดจุดเริ่มต้นจุดที่จะผลักดันให้มันเกิดได้มากสุดคือ ACMECS นี่แหละนะ ACMECS แล้วของเขาก็ ซี แอล บี ถ้าเราทำตรงนี้ให้มันเข้มแข็งขึ้นได้มันก็จะผลักดัน เอ อี ซี เนี่ยวันหน้าให้ได้อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการพบปะกับภาคเอกชนที่มีการประชุมคู่ขนานไปด้วยนะภาคเอกชนภาคธุรกิจเอกชนก็มาพูดกันว่าเอ๊ะแต่ละประเทศมีอะไรไปบ้างก็เช่น เราก็ทำไปแล้วเหมือนกันนะการแก้ไข กฎระเบียบการลงทุนนะการเพิ่มสิทธิประโยชน์ นะทั้งในใน บี โอ ไอ แล้วทั้งในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย หรือในเกี่ยวกับเรื่องการ วิจัยและพัฒนา นะถ้าทำกิจการเหล่านี้มันก็ได้สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็แสวงหาความร่วมมือสร้างความแข็งให้กับ เอส เอ็ม บี ทั้งของเราและของเพื่อนบ้านด้วย
ครับสำหรับผลการประชุม ACMECS ในครั้งนี้ทั้ง ห้า ชาติสมาชิกนะครับต่างมุ่งที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคโดยรวม เพื่อพัฒนาความเชื่อมโยงทางด้านการค้า การลงทุนและการท่องเที่ยวให้ไปสู่ระดับประชาชนของภูมิภาคอย่างยั่งยืน พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพิเศษผลสำเร็จการเยือนต่างประเทศของพระท่านนายกรัฐมนตรีและคณะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ